dx เสมอนี่การคือการใส่กฎลูกโซ่เข้าไป สำหรับสูตรพื้นฐาน นะคะ ต่อไปสูตรพื้นฐานที่เราได้มา เราก็จะทำการเปลี่ยน เอ่อ x เป็น u ให้หมด แล้วก็คูณด้วย du by dx นะคะ ดูสูตรที่อยู่ในมือนะคะ อันนี้หมายถึงสูตรที่แปด นะคะ นี่อยู่นี่ที่แปด diff u กำลัง n n u กำลัง n ลบหนึ่ง du by dx ต่อไปจะเป็นตรีโกณสูตรที่สิบสาม สูตรที่สิบสามนะคะ diff sin u ได้ cos u du by dx นะคะ ความแตกต่างระหว่างสูตรพื้นฐานนะคะ diff sin x ได้ cos x นิสิตเทียบนะ มันจะใช้สูตรได้โดยที่ไม่ต้องโซ่ ไม่ต้องใช้กฎลูกโซ่ก็ต่อเมื่อ x นี้แต่ x นี้ ตัวแปรเดียวกัน ต้องเป็น x แค่นั้นที่อยู่ใน เอ่อใน sin เนี่ยต้องเป็น x เท่านั้นนะคะ แต่ถ้ามันเป็นฟังก์ชันอื่นมันเป็น sin u ปุ๊บนิสิตจะต้องได้ cos u u ตัวใน แล้วก็คูณด้วย du by dx นะคะ สูตรถัดไปนะคะ อันนี้ diff sin u ได้ cos u du by dx มาจาก diff sin x เท่ากับ cos x เปลี่ยน x ให้เป็น u ซะได้ cos u แล้วก็คูณด้วยลูกโซ่ du by dx นะคะ diff cos u diff cos x ได้ลบ sin x ฉะนั้น diff cos u ได้ลบ sin u du by dx diff tan x ได้ sec กำลังสอง x นั้น diff tan u ได้ sec กำลังสอง u du by dx เปลี่ยน x เป็น u แล้วคูณด้วย du by dx cotan นะคะ ได้ cosec กำลังสอง du by dx diff sec sec u tan u du by dx diff cosec ลบ cosec u tan u du by dx สิ่งสำคัญคืออะไรคะ เช็คว่าตรงนี้เป็น x ไหม ถ้าตรงนี้เป็น x ก็ไม่ต้องคูณด้วย du by dx มันต้องมีค่าแค่เท่ากับการคูณด้วย dx by dx ถ้าเราพยายามใช้สูตรนี้ นะคะ ถ้าตรงนี้คือ u นะคะ จะต้องมี du by dx ตรงนี้เสมอ ตัวอย่างค่ะ จะใช้สูตรไหนก็เปิดสูตรตามแล้วกันนะคะ
โบ๊ทโบ๊ทอิจฉาหรือเปล่าพาพี่ไปจีนมานั่งเรียนด้วยสิ
cos กำลังห้าใช้ฟังก์ชันประกอบไหม ใช่นะคะ เอาฟังก์ชันอะไรมาประกอบกัน อะไรอยู่ข้างนอกสุด
อ๋อ ไปถามให้นะคะแป๊บนึงนะ โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท ป้าถามว่าอิจฉาเปล่า อิอิจฉาลุงเปล่า ป้าถามว่าอิจฉาลุงเปล่า ถ้าอิจฉาให้พาที่ที่จีนมาเรียนด้วย ผ่านไป
ที่จีนมานั่งเรียนด้วย
อืม
สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ เห็นกำลังตรงนี้ไหมคะ cos กำลัง ห้า x นะคะ มีค่าเดียวกับ cos x กำลังห้านะคะ cos x ทั้งหมดยกกำลังห้า ไม่เท่ากับ cos ของ x กำลังห้า นะคะ ห้าตัวนี้เป็นกำลังของ cos ทั้งหมด ปกตินะคะเขาไม่เขียนรูปแบบนี้ เพราะว่าเป็นการยุบสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของฟังก์ชันที่เป็นกำลังจะมาเขียนขั้นตรงกลาง
ปวดข้อศอกมาก ไม่ได้ใส่นั่น
ระหว่างตัวที่อยู่ในฟังก์ชันนี้ นะคะ ตัวแปร นะคะ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของฟังก์ชัน cos เพราะฉะนั้นถ้า cos กำลัง ห้า x เอ่ออะไรอยู่ข้างใน อะไรอยู่ข้างนอก นิสิตก็ต้องเทียบสูตรนะคะเราก็ต้องมองเป็นสูตรเท่าที่เห็นนะคะ ก็ต้องเอ่อ d by dx ของ u กำลัง n ถูกไหมนี่ต้องมอง cos x เป็น u ถูกไหมคะตั้งแต่ n u กำลัง n ลบหนึ่ง du by dx ถ้าเทียบสูตร u จะต้องเป็น cos x นิสิตนะคะ u ต้องเป็น cos x ตัวที่อยู่ข้างในก็คือ u นะคะอันนี้พยายามจะประยุกต์ใช้กฎลูกโซ่ นะคะ พอ u เป็น cos x ในที่นี้ก็คือ n เป็นห้าถูกไหมเพราะฉะนั้นครูเปลี่ยน n เป็นห้าไปเลยก็คือได้ห้า ยกกำลังสี่อ่ะ ห้า u กำลังสี่ du by dx อันนี้ u กำลังห้า
ไม่รู้
ถ้า u คือ cos x ก็มองได้ว่าฟังก์ชันของเราก็คือ
เอาแมวเขาไปไหน
u กำลังห้าเพราะฉะนั้น d by dx ของ cos กำลัง ห้า x มีค่าเท่ากับจากสูตร u คืออะไรคะ cos x
หาจริง
ห้า u คืออะไรคะ cos x
หาจริง
d by dx ของอะไรคะ
ใช้อยู่
u u คืออะไร cos x
อืม
เทียบสูตร ให้ u เท่ากับ cos x ห้า cos กำลังสี่ d cos by dx diff cos ได้อะไร
อ้าว
อันนี้ใช้สูตรปกติได้ diff cos ตามสูตรได้ลบ sin
หาจริงแล้วหยิบไปใช้
คูณนะคะ
โบ๊ทโบ๊ทเห็นยางลบตักปะเห็นยางลบตักปะ
ลบ sin x
เห็นยางลบตักไหม
เสร็จแล้วอย่างมากก็ดึงเครื่องหมายลบออกมา
ไม่เห็น
กินไปแล้วบ้าง
ไม่รู้มันหายไป เอาเขาที่เท้าเขาเหรอ พัดไปไหนเป้งเขา
อันนี้ sec diff sec นะคะให้เปิดสูตรนะคะ ยี่สิบเจ็ด จำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่านี่เป็นสูตรที่ให้ในห้องสอบนะเปิดสูตรดูได้ตลอด
ปวดศอกมากเลยพัดไม่ไหวแล้ว
จากตัวอย่างนี้จดถึงตัวอย่างนี้นะคะ
ปวดศอกมากเลย
ก็จะได้ว่าอะไรคือ u ก่อนนิสิตจะต้องเก็บไว้ในใจหรือว่าเราจะทดวางไว้ก็ได้ นะคะไส้ในทั้งหมดเราเรียกว่า u ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ u คือทั้งหมดที่อยู่ใน sec นะคะฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอกสุดคือ sec เราต้อง diff sec ก่อน นะคะ u คือทั้งหมดที่อยู่ใน sec ตามสูตร d by dx ของ sec u เท่ากับ sec u tan u du by dx เพราะฉะนั้น sec ของทั้งหมดนี้ ดูที่ตรงนี้ u คืออะไร square root diff sec square root อันนี้ตามสูตรได้อันนี้เพราะฉะนั้นนิสิตแทน u คืออันนี้เข้าไป sec square root tan square root คูณนะคะที่ไม่พอนะนิสิตคูณทั้งหมดคูณด้วย d by dx ของตัว u u คืออะไร ตัวเดิมนะคะ ขอยกเครื่องหมายเท่ากับมาไว้ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไป ข้างใน square root ถ้าเมื่อก่อนมันมีแค่ x มันก็ใช้เศษหนึ่งส่วนสอง root x ได้แต่พอข้างใน square root เนี่ยเป็นฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งแสดงว่านี้ก็คือเป็นฟังก์ชันซ้อนอยู่ใน square root อีกทีหนึ่งนะคะที่จะประยุกต์ใช้ได้ก็คือ d by dx ของ square root อยู่ข้างนอกเนาะถ้ามองเป็น square root อยู่ d square root u เทียบ x หนึ่งส่วนสอง root u du by dx อย่าลืม du by dx ถ้าตัวนี้คือ u จะต้องมี du by dx คูณเข้าไปเสมอ ในที่นี้เฉพาะอันนี้นะคะ u ก็คือ x บวก cotan x ถูกไหมคะ u คือ x บวก cotan x u คือที่ตัวที่อยู่ข้างในฟังก์ชันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามองเป็น square root u u ก็ต้อง x บวก cotan x แค่นั้น คูณด้วย หนึ่งส่วนสอง root เลยคะ u x บวก cotan x แล้วก็ du by dx อันนี้ diff เลยได้เปล่า du by dx diff x ได้หนึ่ง diff cotan ไม่ทราบ เปิดสูตร ลบ cosec หนึ่งส่วนสอง root u du เฉพาะส่วนนี้ก็คือ du by dx อันนี้ สังเกตว่า ฟังก์ชัน sec อันนี้ซ้อนสามชั้น นะคะ จะซ้อนกี่ชั้นก็ตามนะคะเราก็ยังคงใช้กฎลูกโซ่ได้อยู่นะคะ
ดีสองลูกศร น่าจะดี Root d by dx d by dx root u เป็นสีแดง เออ d u พอลงไปมันจะเป็น root u
สูตรอันนี้วางไว้แยกต่างหากนะคะกว่าจะแทรกง่าย
u ก็มันก็เหมือนแบบไม่มีธรรมดาแต่มันไม่ได้ diff x ธรรมดา diff ธรรมดา เออเหมือน diff ธรรมดาแต่ว่าพอมันเพราะข้างในไม่ใช่ x แต่เป็น x u ก็ต้อง diff ตัวมันเองเข้าไปด้วย
ต่อไปนะคะ กรณีที่มีฟังก์ชันมาประกอบกันมากกว่าสองฟังก์ชัน
ตัวสอบ
เช่น y เป็นฟังก์ชันของ u u u เป็นฟังก์ชันของ x x เป็นฟังก์ชันของ g
เบลอแหละ
เอาอีกไหม
ตัวข้อสอบอะ
พอแล้วแค่สามชั้นพอ ถ้าครูหยุดอยู่แค่นี้แปลว่า y ที่อยู่กับตัวแปรอะไร จริงๆแล้วสุดท้าย y y ขึ้นอยู่กับ t y ขึ้นอยู่กับ u u ขึ้นอยู่กับ x x ขึ้นอยู่กับ t y prime dy by dt มีค่าเท่ากับ ไม่ว่าจะซ้อนกี่ฟังก์ชันนะคะตามสายนะคะ y ที่อยู่กับ u dy by du u ขึ้นอยู่กับ x du by dx คูณคูณกันไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเจอ
แป๊บนึงนะ
t คูณด้วย dx by dt ถ้ามีก็คูณไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวแปรตัวสุดท้าย
อะไรนะ
ในการคูณนะคะห้ามบวกนะบางคนเขียนเพลินเป็นการบวกกันไปเรื่อยๆไม่ใช่นะคูณ สายเดียวกันคูณกันไปนะคะ
เพราะว่าพอ dx ข้างในมันเจอ x แล้วมันไม่เหลือ u แล้ว ไม่มันแบบอันนี้ครับอันนี้อันนี้ พอเปลี่ยน u เป็น x อะ อย่างมันก็ไม่เหลือ u แล้วไง ก็คือ u ของเราอะคือ x บวก
เดี๋ยวเราจะได้เห็นลักษณะของการนิยามฟังก์ชันแบบนี้ในแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ
เข้าใจยัง พออันนี้เป็น พอ x
ในเรื่องของกฎลูกโซ่
เข้าใจใช่ไหม
นะคะ มาดูกรณีที่ โจทย์ไม่ได้ให้
เข้าใจเปล่า
ไอ้นี่ไม่ใช่ตัว x คูณอยู่กับวงเล็บหนึ่งบวก root u นะคะ
ฮะ
แต่ว่านี่คือเป็นฟังก์ชันของหนึ่งบวก root u
ไม่ก็คือมัน ใช่ diff ใน root แล้ว root ไปไหนอะ
มีหนึ่งบวก square root u ในการ
root มันก็ ตามมามาอยู่นี่แล้วไง
อยู่ในฟังก์ชัน
มันก็เหมือน diff x กำลังหนึ่งส่วนสองหาร
อยู่ใน ตัว f ตัวนี้
เข้าใจยัง
นะคะ f ของหนึ่งบวก square root u แค่เขียนแค่นี้ก็คือมีการซ้อนกันสองฟังก์ชันแล้วมีหนึ่งบวก root u อยู่ใน f ทีนึง f จะเป็นฟังก์ชันของอะไรมีกำหนดไว้ไหมไม่มีกำหนดแปลว่า f เป็นฟังก์ชันใดๆนะคะ ถามว่าจะเอา x เอ่อ u เท่ากับสองลบ x กำลังสองมาใส่ในนี้แล้วทำให้มันเป็นฟังก์ชันเดียวจะทำได้ไหม
หมอหมอ หมอ
ทำได้แต่ไม่ค่อยมีประโยชน์ให้แยกกันอยู่ดีที่สุด
หมอ หมอ หมอ
แล้วก็มาดูว่า
ถามพงนี่มีสายชาร์จปะ
เอ่อลักษณะของ f
ถามไอ้พงนี่มีสายชาร์จไหม
แล้วซ้อนข้างในคือหนึ่งบวก u เนี่ยเราเทียบสูตรก่อน
โทรศัพท์มันเลยแบตจะหมด
เราจะ
จะถ่ายต่อไม่ได้แล้ว
จาก ทฤษฎีที่ให้นะคะเราเรารู้แต่ว่าต้องเป็น fu นะคะ ไม่ใช่หนึ่งบวก root u นะคะคราวนี้เพื่อที่จะใช้สูตรได้
นี่ไงมันขึ้นสีแดงแล้วอ่ะ
โดยที่เราไม่งง เราควรจะให้ เพิ่มตัวแปรอีกหนึ่งตัว W แล้วกันแล้วก็หนึ่งบวก square root u ตรงไส้ตรงนี้ดึงมันออกมา จะได้เห็นชัดให้มันเป็นตัวแปรตัวใหม่ก็คือ W นั้นจะได้ y เท่ากับ f ของ w w เท่ากับหนึ่งบวก root x แล้วเอ้ยหนึ่งบวก root u แล้วก็ u เท่ากับสองลบ x กำลังสอง แล้วก็จะหา dy by dx ก่อน แล้วค่อยหาที่ x ที่กับหนึ่งทีหลัง
เข้าส่งให้ฟุกหน่อย
ดึงฟังก์ชันออกมาเพื่อเทียบสูตร
ฟุกฟุก
นะคะให้มันเป็นตัวแปรตัวใหม่อันนี้สร้างขึ้นเองเพื่อช่วยในการคำนวณ
power bank
นะคะเพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมดสามชั้น แทน w กลับมามันก็คือได้ฟังก์ชันนี้แหละแต่นี้ดึงออกง่ายกว่า หลังจากนั้นอันนี้เราจะมองว่า ค่ะ อะไรนะคะ W คือหนึ่งบวก square root u จะเอามันเป็นแค่ root u ทำไมเอามันทั้งหมดที่อยู่ในฟังก์ชันนี้แหละ ไม่งั้นนิสิตก็จะได้เป็นฟังก์ชันของหนึ่งบวก w มันก็มีหนึ่งอยู่ด้วยจ้ะ จะทำไมอ่ะก็คือเอามันมาให้หมดเลย
ต่อไป
ให้มันเป็น f w
อยากจะรู้
เพราะว่าเห็นไหม เนี่ยมีตัวแปรเดี่ยวๆเห็นไหมคะ เวลาเราให้มันเป็น u ทั้งหมดเราให้มันเป็นฟังก์ชันตัวใหม่ทั้งหมดที่อยู่ข้างใน
แทนส่งกระดาษไปไหม
f นะคะอ่ะนี้
ก็ส่งให้แล้ว ส่งไปไหนส่งให้
dy by dx นะคะตามสูตร นะคะอนุพันธ์ f prime w คูณด้วย df by dw diff ของก้อนนี้ dw by du คูณด้วยอันนี้ du by dx อันนี้ df หรือว่า dy by dw ครูเขียนขีดไปขีดหนึ่งก็พอแล้ว f prime w คืออะไร ไม่รู้ f ก็ต้องค้างไว้อย่างนี้ถูกไหมคะ f prime คือ f prime w เป็นตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นแทนกับ w ก็คือ f prime ของหนึ่งบวก square root u w คือหนึ่งบวก square root u ใส่กับ คูณด้วย dw by du ก็คือ diff ก้อนนี้เทียบ u diff หนึ่งได้ศูนย์ diff square root u หนึ่งส่วนสอง root u diff เทียบตัวแปร u ไม่มีปัญหา คูณด้วย diff ก้อนนี้เทียบ x diff สองได้ศูนย์ diff x ลบ x กำลังสองลบสอง x ถูกไหมคะ สองตัดสองได้ปะจะตัดแล้วนะ อันนี้เหลือ x เดียวนะคะอันนี้เหลือลบ x หารด้วย square root u เอามารวมกันเลยแล้วกัน
การรู้ก็เด่นอยู่
ตอบได้ยังถ้าโจทย์ต้องการหาแค่ dy by dx ตอบได้เลย เนื่องจากโจทย์กำหนดเป็นฟังก์ชันแยกกันเป็นชิ้นๆเราก็สามารถตอบติด u ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแทน u เท่ากับสองลบ x กำลังสอง
มีอยู่แล้ว
แต่ว่า โจทย์ให้หา dy by ที่ x เท่ากับหนึ่ง
มันออกมามันออกไปสมมติแล้วแหละเขาก็ยัง มันไม่กล้า ไม่น่ามา
คำถามคือ
ไม่น่ามา ไม่น่ามาเลย
ที่ x เท่ากับหนึ่ง เราจะตอบตัวนี้ไหม กอไก่
มาแล้วก็ง่วง มาแล้วก็ง่วง อะไรนะโบ๊ท
หนึ่งไปลบหนึ่งหนึ่งนะคะ x เป็นหนึ่ง ใช่ไหม คือมันไม่ถูก จริงๆแล้วค่าของฟังก์ชัน นะคะเมื่อ x เป็นหนึ่งเนี่ย u ก็ u ก็ต้องเป็นค่าค่าหนึ่ง ย้อนขึ้นไป ถ้า x เท่ากับหนึ่ง u จะเท่ากับอะไร u ขึ้นอยู่กับ x เมื่อ x เป็นหนึ่ง u ก็คือสองลบหนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่งแสดงว่า u ต้องเป็นหนึ่งด้วย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้า u ไม่ใช่ตัวแปร u แล้วเมื่อ x เป็นหนึ่ง u ก็ต้องมีค่า เป็นหนึ่งด้วยได้จากการแทนค่าสมการนี้ไป แทน x เท่ากับหนึ่งใน u เท่ากับสองลบ x กำลังสองเพราะฉะนั้น อันนี้ผิด ตอบนี้ผิด นะคะต้องอันนี้นะคะ dy by dx เมื่อ x เท่ากับหนึ่งให้เขียนเก็บไว้ก็ได้ว่าจะทำให้ได้ u เท่ากับหนึ่งด้วยจากการแทนค่านะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่าลงมา f prime มี u ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง สรุปได้คะ ลบอยู่นี่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ไม่รู้ว่า f คืออะไรก็เลยไม่รู้ว่า f prime ที่ ที่สองเป็นเลขอะไรฉันก็ต้องติด f ไว้อย่างนี้ นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง นะคะก็ค่าของฟังก์ชันลบ ของ f prime ที่ ตัวแปรตัวนั้นเป็นสอง โอเคนะคะ อันนี้คือการจัดการกับฟังก์ชัน ที่ ที่ไม่ได้